เพิ่นนะครับเนาะ
ฝนตก
เดี๋ยวนี้อนุญาตให้โรงทานเปิดได้แล้วไปหรือจังได๋ แจ้งมาได้นะครับเด้อ
บุญมหาสังฆทานฝนตกครับวันนี้
โรงทานบางสถานที่บางอย่างก็เพิ่นว่าเปิดได้แล้วว่าซั่น
เฮาอยู่วัดหนองเม็กนะครับ อำเภอเมืองอำนาจเจริญครับ
เอา ทางหน้าศาลายังว่างเด้อยายเด้อ ครับ ขึ้นมาทางหน้าครับ ทางหน้ายังว่าง
บรรยากาศ
ขึ้นมาเลยครับ ขึ้นมาเลย
ครับ เพิ่นก็แจ้งมาแล้วนะครับเนาะ โรงทานต่างๆ แต่ละเต็นท์แต่ละโรงทานนะครับเนาะ เพิ่นแจ้งมาว่า 10 โมงเปิดนะครับเนาะ ประมาณ 4 โมงละ 4 โมงเช้านะครับเนาะ
มันคือตกดีแท้มื้อนี้ วันนี้ฝนตกดีมากเลย อยากจะตามสะดวกสบายครับ ถึงฝนสิตกเพิ่นกะพากันมาครับ มาเอาบุญครับ ที่จริงมันจะมีโรงทานอยู่ฝั่งพู้นครับ รถบ่เข้าไปเลยครับ เพราะว่ามันติดหล่ม ส่วน
ครับ ในส่วนที่รถเรือแล่นเข้าออกเข้านะครับเนาะ ท่านไอ้ อปพร หรือว่า ชลบ ก็ซอยดูแลซอยกันเด้อครับเด้อ เบิ่งแขกเบิ่งพี่เบิ่งน้องเฮาครับ พวกที่พี่น้องที่ใช้รถใช้เรือนั่นได้ออกออกกับเขานะครับ
หาเบิ่งรถสิติดเด้อครับมื้อนี้ ทางพุ้นสิมีโรงทานอยู่ ฝนตกทันได้เซาตกยังรินๆอยู่ครับ
หลบ ครับ ก็ขออนุญาตนะครับ พี่น้องท่านพักดีเจริญนะครับ เพราะงั้นเพิ่นว่ารถเพิ่นติด เพิ่นออกบ่ได้นะครับ
แจกโรงทานข้างบน
มาแจ้งท่านกองอำนวยการด้วยครับ ว่ารถอยู่หม่องใดนะครับ ก็สิได้เอารถไถไปจุดไปดึงนะครับ พี่น้องท่านพักดีเจริญนะครับ ที่มาบอกว่ารถออกบ่ได้นะครับ มาแจ้งกองอำนวยการรถอยู่หม่องใดนะครับ ก็สิได้ไปซอย โอ้ นมัสการ นะครับ มาแจ้งกองอำนวยการนะครับ เพราะว่าเฮาสิได้รู้จักว่ารถของท่านติดอยู่ไสนะครับ นะครับ ว่างหันเห็น สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจ้านาย ครับ ก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องเฮาทั้งเบิดทุกบ้านทุกเมืองนะครับ ที่มาร่วมทำบุญนำกันมื้อนี้นะครับ มีแต่พี่แต่น้องเฮานี่แหละครับ มาร่วมทำบุญนำกันนะครับ มีแต่บ้านพี่เมืองน้องเฮาจะพอไปเดินกันนะครับ ก็ฝากท่านผู้ซอยนะครับ ผู้ซอย ผู้ซอย ผู้ซอยรับซองนะ รับซองนะ รับซองนะ นะครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องเฮา เทื่อใดแนวใดบ่ท่วงบ่ทันจั่งใดก็ให้บอกให้เตือนกันนะครับ ก็ตั้งใจเต็มที่แล้วว่าที่รับพี่รับน้องเฮาให้มันสมบูรณ์นะครับ แต่ว่ามันอาจสิบ่ได้เต็มที่ เพราะว่าอุปสรรค ฟ้าตกฝนลงนะครับ ก็ขอเชิญพี่น้องผู้มาร่วมบุญร่วมกุศลเฮานะครับ ทางศาลาเฮาก็ยังว่างนะครับ ทางศาลาการเปรียญ แล้วก็ทางไอ้โรงฉันนะครับ ก็ยังว่างอยู่ ก็ขอเชิญ ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับ ขึ้นเทิงศาลาการเปรียญ แล้วก็อยู่โรงฉัน อยู่หอฉันได้นะครับ พี่น้องเฮาก็ยังได้อยู่นะครับ ฝากพี่ฝากน้องเฮาได้เข้า ส้นฮ่มส้นเงาก่อนนะครับ ฝนตก เฮ็ดจั่งใดล่ะ ตั้งใจเต็มที่ ครับ พี่น้องทางบ้านทุ่งขุน บ้านผมกำลังเห็น เขาก็เห็นพี่น้องทางทุ่งขุนมานะครับ ก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องทางทุ่งขุนใหญ่นะครับ ครับ ทางอุบลราชธานีนะครับ เป็นบ้านพี่เมืองน้อง บ้านอ้ายบ้านน้องนะครับ เคยไปมาหาสู่กันเป็นประจำนะครับ ทั้ง
ถ้าคุณลงทานเปิดแล้ว
ทั้งนั้นพ่อทายก หรือในอนาคตเพิ่นก็จะเป็นว่าที่รองนายกนะครับ แล้วก็พี่น้องเฮา โอ้ ทางบ้านหนองแต้ ครับ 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 สวัสดีครับ พี่น้องทางหนองแต้นะครับ โอ้ ทางบ้านหนองแต้เพิ่นมีโรงทานมานำนะครับ ทางไอ้พระ ทางอาจารย์อุดมนะครับ เพิ่นมีโรงทานมานำ มาซอยพี่ซอยน้องบ้านเฮานะครับ นะครับ ก็ขอขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทางอุบลราชธานี หลายหมู่บ้านนะครับ เฮาเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติเป็นเกี่ยวดองกันอยู่หลายหมู่บ้านนะครับ บ่ว่าสิเป็นทางบ้านสังเม็ง บ้านบก บ้านนาง บ้านกุดสิม บ้านหนองยอนะครับ นะครับ พี่น้องเฮาทั้งพุ้นทั้งอุบลนะครับ บ้านกุดสิมบ่แม่นทั้งอุบลดอกนะ บ้านกุดสิมบ้านเมืองอำนาจเฮานะครับ ครับ สวัสดีครับ ทั้งพี่น้องบ้านเมืองอำนาจได้บ้าน ครับ พี่น้องบ้านกุดน้ำกินนะครับ นะครับ ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเฮานะครับ มาร่วมบุญร่วมกุศลนำกัน แม่รัฐพ่อบัตรนะครับ เพิ่นเฮ็ดโรงทานไอศกรีมนะครับ นี่นะครับ ป้าย พี่น้อง มาร่วมบุญร่วมกุศลเอา
โรงทานเปิดแล้ว
อยากกินไอติมไอศกรีมนะครับ ทั้งแม่รัฐพ่อบัตรนะครับ เพิ่นเฮ็ดโรงทานไอศกรีมนะครับ นะครับ กับทั้ง อปพร นะครับ เพิ่นกะเบิ่งนะครับ ทั้งในมันเต็มแล้ว แต่พี่น้องเฮาจอดทั้งหน้าวัด ทั้งมันซอยข้างวัดได้นะครับ การบอกเพิ่นจอดหม่องใดนะครับ นะครับ เห็นพี่น้องทั้งบ้านใจธรรมก็มานะครับ <laughs> นะครับ เห็นพี่น้องใจธรรมมาแล้วนะครับ ดีใจพี่น้อง เห็นพี่เห็นน้องมา
ขออนุญาตทางกองอำนวยการนะครับ ทางศาลาขออนุญาตใส่เสียงอีกนิดนึงนะครับ โอเคเนาะ
ครับ
ตอนนี้ครับทางแม่ครัวนะครับ ได้เวลานะครับ เวลา 10 โมงโดยประมาณตอนนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ลำเลียงพาข้าวขึ้นมาเลยเด้อ ทางแม่ครัวเด้อ ซอยกันครับ ส่วนญาติพี่น้องที่กำลังเดินทางมาฮอดก็ขอเรียนเชิญทางศาลาเลยครับเด้อ ผู้มาไกลมาไกลนะครับ พอได้นั่งอยู่
พวกยางอุ้ยๆ มาพุ่น ฝนก็ตกดีครับ
สามัคคีคือพลังครับ
เชิญ เชิญท่าน ภาคผู้นำเฮาอยู่ไส ทางผู้ใหญ่บ้านเฮานะครับ ต้อนรับเพิ่นนะครับ นะครับ ในส่วนโรงทาน โรงทานเฮาเปิดแล้วนะครับ พี่น้องเฮาไปเข้าแถวได้นะครับ ถ้าผู้เอาแล้วก็ออก
ถึงฝนจะตกก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคของการทำบุญครับ
นะครับ ก็ถือว่า สวยเป็นนะครับ ในส่วนเจ้าของรถไถนะครับ มาอยู่นี่เลยนะครับ มาสแตนบายถ่าพี่น้องเลยเด้อนะครับ อย่าให้รถพี่น้องเฮาได้ติดคาอยู่ดน มาเดี๋ยวนี้นะครับ ถ้าได้ยินเสียงก็บอกต่อๆ กันไปนะครับ เพราะว่ารถก็สิมีอุปสรรคแน่ เพราะว่าฝนตกนะครับ น้ำขังนะครับ เป็นทางลงทางลื่นนะครับ มาร่วมด้วยช่วยกัน มาเบิ่งมาแยงซอยกันนะครับ ก็คงจะเปิดให้พี่น้องเฮาได้อ้ายไส้ได้อยู่ได้กินแล้ว นี่หยังเจ้า เจ้ามาถือ เจ้าสิถือตัวนะครับ ก็ขอบคุณ
แจกโรงทานบนศาลาครับ เนื่องด้วยฝนตก
ผอ. น้องเมฆเข้านะครับ นำทีมงานนะครับ ทั้งอาจารย์หน่อยอาจารย์ใหญ่มากนะ โอ้ย แน่นอน ก็ขอบคุณทั้งประธานไขนะครับ ตำบลนาแต้เฮานะครับ ได้มาร่วมงานคือกันนะครับ ในส่วนหลายๆ หม่องหลายๆ บ่อนที่บ่เห็นหน้าเห็นตา บ่ได้เว้าได้จาก็ต้องขออภัยเด้อนะครับ พี่น้องเฮาท่านที่มาก่อนนะครับ บ่เห็นนะครับ บ่ได้เว้าให้ได้ยินเนาะ ก็ถือว่าหลายสมเย็นนะครับ ถือว่าหลายมากหน้าหลายตานะครับ นะครับ ในส่วนรายชื่อที่พี่น้องส่งซองนะครับ ก็จะอ่านเพิ่มเติมอีกนะครับ บ้านคำสังบอ 1,060 บาทนะครับ บ้านกุดปลาดุกนะครับ
ดอกก็คือไฟฟ้าเห็นบ่ ใส่ดอกนำเสาน่ะ เป็นดอกสว่างไสว นี่เขาเรียกว่ายุคศิวิไลซ์ ยุคความเจริญ ยุคพัฒนา นี่ใครก็ตามถวายประทีปโคมไฟ มาติดมาประดับในวัดวา ในศาลา ในอุโบสถ ผู้นั้นก็จะมีจักษุ มีดวงตา เรียกว่าที่
กองอำนวยการ
เรียกว่าดวงตาภายใน มีตาใน คนเราเนี่ยมีตาอยู่สองอย่าง หนึ่งตาเนื้อ ตานอก สองตาใน ตาในก็คือปัญญา รู้ว่ามันมีประโยชน์ ถวายมาแล้วมันมีประโยชน์ อย่างเนี้ย ในศาลาเนี่ย คนก็มาประชุมมาร่วมกัน มาสร้างบารมี สร้างคุณงามความดีได้ มองเห็นกัน ได้เกิดความสว่างไสว ในเวลากลางคืน พระก็ได้ทำวัตรสวดมนต์ เปิดไฟ
ถึงฝนสิตก แต่ว่าก็มีคนมาอยู่ครับ
จักษุ จักษุแปลว่าดวงตา เกิดปัญญา รู้ว่าสิ่งไหนดี สิ่งไหนที่เป็นบุญเป็นกุศลก็ทำ นี่ สิ่งไหนที่ไม่ดีเป็นบาป
เขา เป็นอกุศล
เป็นความชั่ว เป็นความไม่ดีก็ไม่กระทำ นี่เขาเรียกว่ามีตาใน มีตาใน มีตาใน ตานอกนี่มันแยกไม่ได้หรอก เห็นก็ว่าเห็น แต่ว่าตาในมันจะแยกออก มันจะแยก มันจะรู้ได้ นี่เขาเรียกว่าปัญญา และสุดท้ายก็คือคนที่กล่าวสอนธรรม คนที่บอกธรรม คนที่แนะนำ
ธรรมะ บรรยากาศโรงทาน
สอนหรือพร่ำ
ถึงสิจื้นแต่ว่าก็มีผู้มาต่อแถวคือเก่า
แก่บุคคลอื่น ท่านกล่าวว่าให้อมฤตธรรม อมฤตธรรมแปลว่าธรรมอันทำไม่ให้ตาย ไม่ให้ตาย เอ้า มันเป็นไปได้เหรอ มันเป็นไปได้อยู่บ่ คนบ่ตาย คำว่าตายในที่นี้หมายถึงว่า ตายก็เมื่อมันหมดอายุขัยแล้วก็ร่างกายก็ตายไป คนเราเนี่ยที่มีความดี สร้างบุญสร้างบารมีสร้างกุศล ท่านจึงกล่าวว่าเป็นผู้ที่ไม่ตาย นะ คำว่าไม่ตายก็คือไม่ตาย ตายเฉพาะรูปร่างกาย แต่ว่าชื่อ นามสกุล โคตรเหง้าศักราช ยังมีอยู่ ปรากฏอยู่นำไสดอก นำวัด นำวา นำสถานที่ต่างๆ เอา คุณแม่นั้น คุณแม่นี้บริจาคจำนวน 6,000 บาท จำนวน 60,000 บาท จำนวน 100,000 บาท จำนวนล้านบาท แม่นั่นแม่นี่เป็นเจ้าภาพกฐินปีนั่นปีนี้ เป็นเจ้าภาพผ้าป่า เป็นเจ้าภาพสร้างศาลาสร้างโบสถ์ มันบ่ตายเด้ มันไม่ตาย มันประทับตราตรึงอยู่ในจิต ในดวงจิตดวงใจของอนุชนรุ่นหลัง มันจารึกไว้ในโลกนี้ มันจารึกไว้ในโลกนี้ แม้บริจาคไปแล้วจะไม่เขียนก็ตาม ไม่เขียนไม่มีชื่อก็ตาม แต่บุญมันได้อยู่แล้ว ได้เต็ม เต็มร้อยอยู่แล้ว ใครเป็นคนจารึก เรียกว่าท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ในวันพระวันศีล วันพระ 8 ค่ำ ท้าวพระอินทร์จะส่งลูกหญิงลูกชายมาสำรวจโลก ว่าใครที่สร้างคุณงามความดีไว้บนโลกนี้บ้าง ใครที่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ ก็จะจารึก
เทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สทา โสตถี ภวันตุ เต ภวตุ สัพพมังคะลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สทา โสตถี ภวันตุ เต ภวตุ สัพพมังคะลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สทา โสตถี ภวันตุ เต